สวัสดีครับผม NineTพาเที่ยว channel นะคะ วันนี้ผมจะมารีวิวนะคะน้ำพริกของเจ้านี้นะคะ คือน้ำพริกเจ๊ปุ๊กนะครับ นะคะว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะครับ หนังไก่กรอบ นรกปลาแซลมอนนะคะ นรกปลาช่อนทะเลนะครับ แคบหมูทรงเครื่อง กากหมูเผ็ดมากนะคะ ก็คือเดี๋ยวผมจะชิมนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ แป๊บนะครับ ผมจะไม่ถนัดค่ะแต่ผมจะเลือกนรกปลาแซลมอนนะคะ มาชิมนะครับ เดี๋ยวหาที่วางก่อนครับ ที่วางโทรศัพท์ นะคะ เดี๋ยวจับที่วางลงก่อนครับนี่ค่ะนรกปลาแซลมอนครับ เจ๊ปุ๊กนะฮะ เดี๋ยวผมหาที่วางใหม่นะ ปุ๊บ นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ผมจะกินกับข้าวนะ คลุกใส่ข้าวนะครับ นะฮะ อร่อยครับ คำเดียวไม่ได้นะฮะ ก็รสชาติออกเผ็ดนิดๆนะฮะ แล้วก็หอมกลิ่นกระเทียมหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ ใช้ได้ครับ เจ้านี้อร่อยนะฮะ ถ้าสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ทางเพจของ ชื่อว่าน้ำพริกเจ๊ปุ๊กนะฮะ ได้เลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีราคามีอะไรบอกในนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะ น้ำพริกเจ๊ปุ๊กได้เลยครับ อร่อยครับ ผมการันตีฮะ จบรีวิว สวัสดีครับ